ทำไมถึงเลือกเพลงนี้ก่อนใช่ไหม เอ่อ เพลงนี้มันสื่อความหมายได้หลายอย่างในยะลึกๆอาจจะเป็นผู้หญิงแท้หรือผู้หญิงเทียมหรืออาจจะ ผู้ชายเทียมก็ได้แล้วแต่ว่าเราจะนำไปใช้ในสถานการณ์ไหน
ผู้ชายเทียมแปลว่าอะไรคะ
เออ ผู้ชายข้ามเพศอะ <laughs> ก็เหมือน เหมือนเป็นทอมหรืออะไรประมาณเนี้ย
กระเทยอย่างเงี้ยเหรอ
เรา
หรือว่าไง
<laughs> ไม่กึ่งกระเทยค่ะ
อ๋อไม่ถึงกระเทย
แล้วหนูเป็นอะไร
ไม่รู้ตัวเองเหมือนกันนะ
อ่า
อ่า
<laughs>
แล้วชุดใครเป็นคนเลือกให้คะ
เลือกเอง
เลือกเองแล้วก่อนที่จะมานี่ได้ซ้อมก่อนหรือเปล่า
ก็ซ้อมหน้ากระจกในห้องน้ำ
อันนี้วิกเหรอ
วิ
ไม่อ๋อไม่วิกผมผมจริงๆผมยาว
อ๋อเหรอ
เอ่อสรุปแล้วที่ว่าข้ามเพศหรืออะไรเนี่ยเป็น เป็นฝั่งเล็ก
<laughs> ชอบผู้หญิงอ่ะ
อ๋อเป็นเป็นเป็นเกย์คิงหรือเกย์ควีนคะ
นิสัยเหมือนผู้ อ๋อไม่ไม่อ๋อคิงมีคิงกับควีน
นั่นนั่นหมายถึงว่าเป็นเป็นเป็นที่เขาเรียกว่าทอมหรือเรียกว่าเลดี้อะไร something
อ๋อทอมทอมที่เรียกว่าทอมกันใช่ใช่ทอม
อ๋อคือคือสรุปแล้วคุณเป็นทอม
น่าจะ
คือชอบผู้หญิงสวยหรือว่าชอบทอม
ใช่ชอบผู้หญิง
อ๋อโอเค
ผู้หญิงสวยคมผิวแทน
สวยไม่สวยได้ทั้งนั้น
ผม
อ่ะ
รีบหันไปมองว่าโดนใครบ้าง
ไม่แต่ทำไม L สรุปว่าเป็น แอล บี หรือเป็นทอมคะ
เป็นทอมจ้ะ
เป็นทอม
เป็นทอมจ้ะ
ไม่ใช่ แอล บี
ไม่ใช่
แล้วทำไมถึงไว้ผมยาว
ชอบเซอร์เซอร์คือไว้มาจะจะเกือบสิบปีแล้ว ไว้มาตลอด
เราว่าในคลิป ความสามารถแสดง
ดีกว่า
คือมีความรู้สึกว่าอันนี้แบบตื่นเต้นอะ
อ่า
ในคลิปในคลิปมัน
ด้วย
คลิปดูสบายสบาย
มันดูแบบว่าเจ๋งมากเลยนะ มันเป็นอะไรที่พอพี่ดูแล้วพี่แบบเฮ้ยนี่คือแบบนักดนตรีที่แบบมีความสามารถอ่ะ
เออ
อันนี้คือพี่ก็เลือกเราจากคลิปมาเหมือนกัน แต่แบบว่าหน้าหน้า
อืม
หน้างานคือเราเราอาจจะตื่นเต้นเกินไปจริงๆแล้วเนี่ยเราเลือกเพลงที่แบบว่าไม่ต้องมีคนรู้จักไม่ต้องเอาความหมายของมันก็ได้อะแต่ในตัวของเราเองอ่ะ
อืม
มันจะดีกว่าเยอะ ถ้ามีโอกาสก็ก็บางทีแบบไม่ต้องไม่ต้องแคร์อะไรมากก็ได้ เอาเป็นตัวของเราอ่ะ
เราคิดว่าทำได้ดีที่สุด
เออ ใช่
แล้ววันนี้พี่หนูติดอยู่อย่างหนูแคร์เรื่องจมูกคือกลัวหลุดคือถ้ามันหลุดก็ปล่อยให้มันหลุดหนู
นะ
แต่
อย่าไปกังวลอ่ะ
คือคือเขาเตรียมตัวดีมากไงพี่คือเขาแบบว่าพร้อมทุกอย่างอ่ะ
ดีดี ใช
เอาโน้ตบุ๊กมาตัดอะไรพวกเนี้ย
่
คือเข้าใจอ่ะ แต่ว่ามันกลายเป็นว่า
เป็นกังวล
เออ
อืม
สู้แบบเดินออกมาไม่ต้องมีดนตรีเลย เป่าแต่แทมเป็ตแล้วก็แล้วก็เล่นละครใบ้ ยังน่ารักกว่าที่เราจะแบบไปเต้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราเป็นนักดนตรีจริงๆอ่ะ เออ นะ รักษาอันนี้ไว้ดีกว่า